สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ สวัสดี เอฟ ซี ร้าน ยู เอส Group เซียงกงทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง ยู เอส Group เซียงกง ศูนย์รวมรถบรรทุกและอะไหล่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ คลิปนี้นะคะ ใกล้กันเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ กับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายนะคะ ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่ยังไม่มีของขวัญให้กับตัวเองนะคะ ยังไม่มีของขวัญให้กับครอบครัวนะคะ อยากจะได้ของขวัญชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะ ที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็สามารถนำไปทำประโยชน์นำไปต่อยอดในการใช้ชีวิตได้นะคะ ก็แนะนำเป็นรถคันนี้ไปเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ วันนี้นำมาจัดโปรโมชั่นเป็นรถที่สวยนะคะ แต่ว่าเฮียอยากตอบแทนลูกค้านะคะ อยากคืนกำไรให้กับลูกค้าที่อุดหนุนร้าน ยู เอส Group ของเรามาโดยตลอดนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถ สิบสอง ล้อนะคะ หน้าแหนบหลังถุงลมนะคะ เป็น สิบสอง ล้อแท่นเตี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปทำกำไรนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้งานเองนะคะ ก็ถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะ คันนี้ไม่ได้รถขี้เหร่เลยนะคะ เอามาจัดโปรโมชั่นกันวันนี้นะคะ รถคันนี้เป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ แรงม้าเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมถังน้ำมันใบใหญ่ขนาดจุใจ สามร้อย ลิตรค่ะ ก่อนที่จะไปฟังโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรถรอบๆคันนะคะ แล้วก็พาขึ้นไปดูภายในหัวเก๋งค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ จอดรอพี่ๆอยู่ที่ ยู เอส หนองแคค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ค่ะ มาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาเดี๋ยวส่ง location ส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปให้นะคะสภาพคันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ นางฟ้ามาเลยนะคะ รถของเราสวยมากนะคะ ไม่ใช่สวยมากทุกคันเลยนะคะ เฮียลงไปคัดสรรเองที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ สภาพรถก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะคะ รถคันนี้เพิ่งจะประกอบเสร็จเหลือล้างทำความสะอาดค่ะ สภาพที่ให้ดูตอนนี้นะคะ เป็นสภาพเดิมๆที่มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ รถคันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ วันนี้เฮียจัดโปรโมชั่นนะคะจัดโปรให้แบบจุกๆเลยนะคะ รถคันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มแบบนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาจับจองกันได้ค่ะ ที่ร้าน ยู เอส หนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน ยู เอส Group เซียงกงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ